สำหรับชื่อของทางด้านดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์ค่ะหรือว่าที่รู้จักกันในวงการที่มีชื่อว่าจอนนี่มือปราบซึ่งเป็นอดีตนายตำรวจสายอินฟูคนดังค่ะที่โด่งดังในโซเชียลเชื่อว่าคนเนี่ยต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนและก็ต้องบอกว่าชื่อของคุณจอนนี่เองเนี่ยก็ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะหลังจากที่เขามีการประกาศลาออกจากราชการตำรวจไปเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเกิดเหตุอะไรทำไมถึงมีการลาออกแบบนี้ค่ะซึ่งหากย้อนกลับไปค่ะก่อนหน้าที่จะมีการลาออกค่ะคุณจอนนี่เองเนี่ยเขามีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านนายกรัฐมนตรีค่ะอย่างทางด้านคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเขาก็ลาออกค่ะโดยเขาค่ะให้เหตุผลในการลาออกในครั้งนี้ค่ะหลังจากที่เป็นตำรวจมานานถึง ยี่สิบห้า ปีค่ะเขาบอกว่าระบบการทำงานเนี่ยมันไม่เอื้อต่ออุดมการณ์ในการทำเพื่อประชาชนของเขาจึงทำให้เขาค่ะได้ตัดสินใจลาออกจากข้าราชการในเวลาต่อมาค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะภายหลังจากการที่คุณจอนนี่เองลาออกไม่นานก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่ะแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็มีการโดนร้องเรียนค่ะให้มีการตรวจสอบทรัพย์สินว่าทำไมเป็นแค่ดาบตำรวจแต่ดูร่ำรวยผิดปกติมีธุรกิจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทรถหรูหลายคันมีบ้านหลายหลังมีธุรกิจร้านอาหารมีคาเฟ่ก็คือเยอะแยะมากมายซึ่งคนที่ร้องเรียนเนี่ยเขาก็สงสัยค่ะว่าเป็นแค่ดาบตำรวจค่ะเป็นตำรวจยศดาบตำรวจเนี่ยทำไมถึงมีเงินมาสร้างธุรกิจเยอะขนาดนี้ก็เลยให้มีการร้องเรียนค่ะแล้วก็ตรวจสอบไปว่าเงินที่ได้มาทำธุรกิจในครั้งนี้เนี่ยแต่ละธุรกิจเนี่ยเป็นเงินที่ถูกกฎหมายหรือเปล่าค่ะแล้วจากเรื่องที่โดนร้องเรียนค่ะว่าร่ำรวยผิดปกติคุณจอนนี่มือปราบเนี่ยต้องบอกว่าเขาโดนขุดคุยไปถึงรีสอร์ทของเขาที่มีชื่อว่าจอนนี่มือปราบรีสอร์ทค่ะซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีโดยรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เลยเพราะการก่อสร้างรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะในพื้นที่ป่าสงวนโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายจึงทำให้คุณจอนนี่เนี่ยเป็นเหตุค่ะให้วันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนำโดยทางด้านบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ค่ะจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้เข้าทำการจับกุมคุณจอนนี่มือปราบพร้อมภรรยาค่ะที่บ้านพักจังหวัดอุบลราชธานีค่ะโดยภายหลังค่ะคุณจอนนี่และภรรยาเนี่ยก็มีการยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดคนละ สองแสน บาทค่ะส่วนอีกสามคนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐใช้เงินสดคนละ สามแสน บาทในการประกันตัวเบื้องต้นค่ะขณะเดียวกันค่ะทางพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มีการเข้าแจ้งข้อกล่าวหากับคุณจอนนี่และภรรยาค่ะในฐานความผิดการถือครองที่ดินป่าสงวนแห่งชาติโดยผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. สองห้าศูนย์เจ็ด ซึ่งมีบทลงโทษค่ะจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีและมีโทษปรับค่ะ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทโดยห้ามมิให้บุคคลใดยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในเขตป่าสงวนแห่งชาติหรือการกระทำการใดๆค่ะอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยคุณจอนนี่และภรรยาค่ะได้มีการบุกรุกพื้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่กันไว้เป็นป่าสงวนกว่า หก ไร่ก่อนปล่อยตัวชั่วคราวค่ะโดยจะมีการนัดผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยมาให้ปากคำอีกครั้งและสรุปสำนวนส่งพนักงานอัยการตามขั้นตอนต่อไปแต่อย่างไรก็ตามค่ะทางด้านคุณจอนนี่มือปราบเนี่ยได้มีการก่อสร้างรีสอร์ทมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยอ้างเอกสารสิทธิ์ที่ได้มาโดยไม่ชอบซึ่งจากหลักฐานที่รวบรวมค่ะได้ระบุว่ามีการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่หลายรายค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านอดีตผู้อำนวยการกองช่างของอบต.และนายกอบต.ในการจัดทำเอกสารอันเป็นเท็จไม่ว่าจะเป็นเอกสารขอเลขที่บ้านค่ะหรือว่าการขอติดตั้งมิเตอร์น้ำและมิเตอร์ไฟฟ้าค่ะรวมถึงการขอจดทะเบียนพาณิชย์ทั้งที่พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถออกเอกสารใดๆได้ตามกฎหมายค่ะก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็มีผู้โดนแจ้งข้อหามีผู้ต้องหาทั้งหมดห้ารายค่ะซึ่งนอกจากนี้ค่ะสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของคุณจอนนี่มือปราบด้วยเช่นกันซึ่งไปพบว่าคุณจอนนี่ค่ะมีเส้นเงินไปพัวพันกับทางด้านเว็บพนันที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ค่ะเขามีการจับกุมสองเว็บพนันออนไลน์ของน้องชายคุณจอนนี่ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวเรื่องนี้ค่ะทางตำรวจเองเขาก็จะมีการออกมาตรวจสอบและคงออกมาชี้แจงอีกครั้งทั้งนี้ค่ะหลังจากคุณจอนนี่ได้รับการประกันตัวค่ะเขาก็มีการออกมาโพสต์ข้อความขอบคุณทุกกำลังใจและยอมรับผิดจากกรณีของคดีรีสอร์ทของเขาค่ะซึ่งเขาบอกว่าโพสต์นี้เนี่ยจะเป็นโพสต์สุดท้ายของเขาเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวพร้อมวิงวอนให้สังคมหยุดดราม่าด่าทอหรือซ้ำเติมเพราะว่าตัวเขาเนี่ยยอมรับผิดและไม่มีเจตนาที่จะทำผิดตั้งแต่แรกโดยจุดประสงค์เดิมหรือว่าความตั้งใจเนี่ยคุณจอนนี่ก็บอกว่าต้องการพัฒนาการท่องเที่ยวในบ้านเกิดและภรรยาก็ถูกออกหมายจับและได้ประกันตัวเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งเขาเองเนี่ยก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัวค่ะโดยเฉพาะภรรยาและคุณแม่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักซึ่งคุณจอนนี่เองเนี่ยก็ขอให้สังคมค่ะเมตตาแล้วก็ให้โอกาสกลับไปทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวซึ่งยืนยันว่าที่ผ่านมาเขาทำความดีไว้เยอะแยะมากมายและจะยังคงช่วยเหลือชาวบ้านที่ลำบากต่อไปค่ะทั้งนี้ค่ะคุณจอนนี่เองก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ค่ะที่ให้ความเป็นธรรมแต่ใดๆค่ะรีสอร์ทเองเนี่ยก็ต้องปิดตามคำสั่งซึ่งคุณจอนนี่ก็บอกว่าตอนนี้ค่ะส่วนตัวก็ค่อนข้างเครียดแล้วก็อยากมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ค่ะล่าสุดค่ะทางด้านคุณจิราพร สีบุระค่ะซึ่งเป็นภรรยาของคุณจอนนี่มือปราบแล้วก็โดนคดีในครั้งนี้ค่ะได้มีการออกมาเคลื่อนไหวหลังได้ประกันตัวออกมาค่ะพร้อมกันเนี่ยทางด้านสามีเองเนี่ยยังไปมีชื่อโยงกับเว็บพนันด้วยค่ะซึ่งภรรยาของคุณจอนนี่เองได้มีการออกมาโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโดยมีการระบุค่ะว่าผิดน้อมรับผิดพร้อมแก้ไข ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาค่ะ ตั้งมั่นทำความดีทำมาหากินต่อไป ในขณะที่โพสต์ดังกล่าวค่ะ คุณจอนนี่มือปราบเองเนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของภรรยาของเขาด้วยว่า ผมกราบขอบคุณทุกๆเม้นต์ที่ให้กำลังใจผมทั้งสองครับ และนอกจากนี้ค่ะ ทั้งทางด้านภรรยาของคุณจอนนี่และคุณจอนนี่มือปราบเองเนี่ยเขาก็มีการออกมาไลฟ์สดมาแชร์โพสต์ไลฟ์สดขายไส้กรอกอีสาน และมีการแชร์ร้านแวะจอนนี่จุดพักรถของฝากของคุณจอนนี่มือปราบค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งธุรกิจ และก็ต้องบอกว่าจากโพสต์ทั้งสองโพสต์เนี่ยก็มีคนค่ะที่เข้าไปเออคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งคู่กันเป็นจำนวนมากค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความและผู้ถูกจับประสงค์จะแจ้งให้ญาติหรือบุคคลซึ่งตนไว้วางใจทราบถึงการจับกุมที่สามารถดำเนินการได้โดยสะดวกและไม่เป็นการขัดขวางการจับหรือควบคุมผู้ถูกจับหรือทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใดเจ้าพนักงานสามารถดำเนินการได้ตามสมควรแก่กรณี
ยินดีครับให้ความร่วมมือครับ
ครับ ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต เป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารรับรองเอกสารหรือกรอกข้อความลงในเอกสารรับรองเป็นหลักฐานว่าตนได้กระทำการอย่างใดขึ้นหรือว่าการอย่างใดได้กระทำต่อหน้าตนอันเป็นความเท็จรับรองเป็นหลักฐานว่าได้มีการแจ้งซึ่งข้อความอันมิได้มีการแจ้งละเว้นไม่จดข้อความซึ่งตนมีหน้าที่ต้องรับจดหรือจดเปลี่ยนแปลงข้อความเช่นว่านั้นหรือรับรองเป็นหลักฐานซึ่งข้อเท็จจริงอันเอกสารนั้นมุ่งพิสูจน์ความจริงอันเป็นเท็จและเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
นี่ได้เก็บ
เอาอย่างนี้บ้างไหมเนี่ยได้อยู่นะ
เขาเขาอย่างนี้พี่ตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขารับรองอาคารนี้ อ่าตอนที่หนังสือรับรองไปเนี่ยอ่าใช้รูปของอาคารนู้น
รับรองตรงนี้
แล้วบอกว่าสร้างอยู่ตรงนี้อ่าแล้วก็ทำเอกสารชุดนี้ส่งอบตแล้ววันที่เรามาเจอเขาก็บอกว่าอาคารที่สร้างตรงเนี้ยเจ้าของทุบทิ้งไปแล้วก็สร้างอาคารนี้ทับขึ้นมาแต่ปรากฏว่ารูปถ่ายเนี่ยมันคือรูปอาคารหลังนู้น
อ๋อ
ก็คือคือก้อนก้อนเอกสารชุดนี้เป็นเท็จ ตัวผู้ใหญ่บ้านเป็นคนสตาร์ทเริ่มจากการสอบสวนสิทธิ์ตัว จอนนี่กับเมียแล้วก็ยืนยันตัวเอกสารชุดที่อยู่กับอำเภอคือรูปของอาคารนู้น แล้วก็ตัวเจ้าหน้าที่อบตรับไปอ่ะจะบอกว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลยไม่ได้ตัวนายกจะไม่รู้เลยไม่ได้เพราะว่าอาคารที่ขออนุญาตไปหรือประกอบเอกสารเนี่ยมันไม่ใช่อาคารหลังนี้มันเป็นอาคารหลังนู้นซึ่งถ้าดูลงพื้นที่มายังไงก็จะเห็นว่ามันขออนุญาตก่อสร้างไม่ได้เป็นอาคารที่กำลังอนุญาตอ่าเป็นอาคารที่กำลังสร้างแล้วก็เป็นไม่ได้มีอาคารเดียวเห็นในรูปถ่ายมีเป็นตับเลยตรงนี้ก็คือไม่ออกมาดูหรือดูแล้วก็รับรอง
ก็คือรับรอง
ไม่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 ได้ไม่ได้
รับรองเท็จ ครับ
ขอเป็น เป็นรีสอร์ทแต่ขอ
อ่าเป็นการเป็นการรับรองอาคารเพื่อไปขออนุญาตอ่าเพื่อขอเลขบ้านนะ
อาคารเฉยๆนั่นเอง
น่าจะเป็นเลขที่หนึ่งแปดแปดหรืออะไรนะฮะเดี๋ยวตัวเลขบ้านเขาจะใช้ติดอาคารนี้กับตัวประกอบการใบทะเบียนพาณิชย์
คือพอมันได้เลขบ้านมามันก็จบละ
ใช่ใช่ใช่มันมันมัน
สามารถดำเนินการได้ ไหลตามระบบได้ตามระบบนี้
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์